cái nhà thì này cái cái
เกม สี่
cái lơ thì quá
ดำเดินก่อน
đấy cái này tiếng là họ mua bỏ
ไปเดียวไป เดียวไปเดียวเลยไปเดียวเลย
quá họ cái này tiếng là thả trả cái chuyện ghế chiều là chuyện rồi này cái chuyện này tiếng rồi các bôi là bỏ
นี่ก็นี่แหละคือ
cái rồi
อังใจเดือดอังใจเดือด
สาเหตุ นี่แหละคือสาเหตุ
มองใจเดือดแกจิกวกเข้าที่เขย่าเข้าไป
เออเจียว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 
cái thì quắc là to họ
เจียวเจียวทำเลยทำเลยไอ้
เออ
đúng không?
เจียวมัน
ไอเตี้ยมาล่ะ
เออ
Mà cái gì nó ta chu bi à.
แกเปียอู อย่างนี้ต้องเขย่ากลับขวดหนึ่งจบ
เออ
行就来保护的，
我
人就行就出来，猫人就行就出来话，庆祝啊！我定，我定伊咧。
Lecture.
嗯。人就行就出来猫，人就行了嘛出来好。
你该红啊，红啊，红啊，
冲啊！那个文那个嗯。
สงกรานต์ให้อยู่กี่วัน ออกมายัง
冲啊！
หนีออกมาแล้วหกวัน
หกวันเริ่มตั้งแต่
สิบสาม
เริ่มสิบสามอ่าไม่ใช่เริ่มสิบสอง
ไม่เมื่อก่อนเมื่อก่อนเราเรา
เอ้ยนายกวันนี้มีจาระเม็ดนะ
เราเรา
ปลาจาระเม็ดลูกนะ
เราจะหยุดก่อน ปกติปกตินะ
สั่งมาแล้ว
จะหยุดก่อน อันนี้ว่ามันเดี๋ยวนี้คือคือไอ้กลุ่มโรงพิมพ์นะก็เป็นอย่างนี้นะ กลุ่มโรงพิมพ์นะเฉพาะไอ้
อืม
โรงพิมพ์กลุ่มโรงพิมพ์เขาไลน์เขาอะถ้าเขาจะหยุดนะก็จะหยุดพร้อมเหมือนกันเลยนะ
อืม
这
เหมือนกันเลย
มันคือนัดกันไว้ละ
เออประมาณนั้นอ่ะ คือคือปีนี้สงกรานต์นะกลุ่มโรงพิมพ์เนี่ย คือสิบสาม แล้วเปิดสิบแปด แต่นี่ว่าส่วนที่ว่าพนักงานน่ะ จะลาลาอีกสามวันก็คือของเขา ส่วนของเขาไง ก็คิดแล้วก็พวกพนักงานก็น่าจะสิบวันน่ะ แต่บางคนก็อาจจะไม่ได้กลับมั้ง หมายเหตุบอจี
无钱无钱。
เจ๊งแม่งโคตรเหี้ยอะไรกันนอกแม่งโคตรทุเรศกูแล้ว ดูแม่งโคตรทุเรศเลยว่าไอ้โตแม่งห่วยโคตรแม่งห่วยยิ่งไอ้โตไอ้ส้นตีนหน้าหมา
อะไรอ่ะ
ฮะ
อะไรอ่ะ
พูดถึงเศรษฐกิจไอ้ส้นตีน
อืม
เชี่ย
คนไม่มีตังค์
คือมันสารสารตั้งต้นแห่งความชิบหายก็คือไอ้ประยุทธ์นั่นแหละเอาตัวแม่งสารฮุกคุยนั่นน่ะ แม่งยิ่งชิบหายใหญ่แม่ง
อืม
นายกส้นตีนอะไรแม่งเดินสายอย่างเดียวพ่อมึงตายเหรอ แม่ง ไปเจอ ไปเจอแม่งรัฐมนตรีแม่ง ยาบ้าแม่งห้ามไม่เท่าเกษตรแม่งยิ่งบ้าเข้าไปอีก
ไปเลย <laughs>
เอาจริงไม่เห็นอ่ะ ด่าแม่งทั่วประเทศอยู่นะ โอ้โหแม่งโคตรเจ๊งฮะ
哎呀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 ！又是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 空空声，又是
ดำกูวันนี้แม่ง นอน
ดำเมาแล้ว
空空声，
เมาแล้ว
又是空空声啊！惨啊！
ดำแล้วต้องไปถอนอีกขวดหนึ่งแล้ว
又是空空声，啊！你行了怪怪怪怪的，是行行做遐怪。
อืม
了了了，创啊！这个跌，这个跌，这个无无天。
โดนละตัว
มึงกินมาคนกินกลับอีก
ทำไมเขาเล่นเล่นสุรเชษฐ์เหรอ
นะ
ทำไมเขาถึงเล่นสุรเชษฐ์มาสองครั้ง
这今日行了是你的。
ใครนะ
ตำรวจเนี่ย
นะใครนะ
ตำรวจอะ
ตำรวจทำไม
ทำไมมาถึงเล่นสุรเชษฐ์
เออกูงงมันใช่ไหมให้แต่รู้สึกคือคือไอ้ศึกศึกศึกตำรวจนี่กูงง
คือไม่เล่นเป็นอตลมาสองครั้งไม่ได้เป็นเลย
มันมันแฉ
งงชั่ว
ฮะ
อะไรวะ
แฉอะไรนะแฉความเน่าอะ
คือคือแม่งกูกู
ถ้าเขาการมันขึ้นอตลอ่ะ
กู
มันก็เป็นได้อะ
สมมติ ให้แต่
ฮะ
อืม
พูดถึง
มันอาวุโสแล้วเนี่ย
พูดถึง พูดถึงไอ้ อาวุโสอาวุโสมันมันพูดถึงมัน
อาวุโสอะไร อาวุโสเรื่องอายุอ่ะ
ไม่ใช่
มันมัน
หรือ
ยศอะชั้นยศมันมันก็ข้ามเร็วนะเว้ยมันโดดเร็วนะเว้ยพูดถึงสุรเชษฐ์เนี่ย
มันขึ้นขึ้นขึ้นขั้นก่อน
ตั้งแต่มันสมัยอยู่ตมไงแล้วแม่งโดนไอ้ประยุทธ์แม่งดับไปทีไงมันก็กลับมาได้แสดงแม่งแมวเก้าชีวิตนะเว้ย
อืม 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 เด็กป้อมไหม
เออมันแมวเก้าชีวิตนะเว้ยแล้วมันก็กลับมาได้นะ
อืม
แล้วมันมาหักกันไอ้ต่อสากอยู่เนี่ย
แต่สองลาวเนี่ย
ต่อสากไอ้ ไอ้นี่ไงต่อสากไง
แต่สองลาวเนี่ย
เออ
ตักแอร์เย็นหน่อยนะ
当然，紧。
ตัวนั้นอยู่ข้างในนู่น ปรับซะยี่สิบสามยี่สิบสี่เลย
走，
มันเท่าไหร่วะ โอ้มันยี่สิบหกนี่วะ
走。
ตายดีๆปรับดีได้
ได้ได้แล้วที่เลย มันยี่สิบเจ็ด
อันนี้มันยี่สิบหกยี่สิบหกไง
ยี่
ปรับไปยี่สิบสามไงไอ้แต่ตะลมแม่งดีนะเว้ย
ไอ้หรือไปกินไอ้ร้านนี้หรอ
กินดิ
เออ
ปรับยังปรับยัง
กินดิ
กินกิน
กินเหรอ
กินกิน
แต่มันมันมันจับมาจากเท็กซัสนี่หว่าใช่ป่ะ
ก็ก็ใช่ เราเราอึ้งไง เราอึ้ง
มามาจากเท็กซัสนี่เหรอมันขายห่างนี่เหรอ
ใช่ฮะตอนนี้ได้ยี่สิบสองแล้วเว้ยตั้งแต่กูเล่นยี่สิบสองเลยเว้ย
ไม่น่าไม่น่าขายห่างมันนะปิดเลย
ก็มันย้ายมานี่
สร้างทางสร้างทางไม่มันสร้างทาง
ย้ายมานี่
是能够。
ย้ายมานี่ เฮ้ยเรือ เรือ เฮ้ยมันก็เก่งเนี่ยมันแลกไปแลกมาได้เนี่ยวะ
哦。
เออ
一数。
มันนี่ยังอยู่เลย
มีอะไร
เราไม่อยู่มันยังอยู่เลย
เข้าไป เข้าไปกับนมกับกาแฟดำ
เที่ยว
มันอยู่โกโก้ ธรรมดากับโกโก้นี่ ใส่เสื้อสีแดง
เก้าสิบห้า
ฮามาส
เก้าสิบห้า
โหมีเก้าเก้าสิบห้าเอาไปร้อยหนึ่งเลยไปร้อยหนึ่งเลย
ปกติ ลดให้ห้าบาท
เอาไปร้อยหนึ่งเลยเอาไปร้อยหนึ่ง
ใช่
นี่อะไร
เออทำไมมันฉีกง่ายจังวะแล้วมันยาก
ใส่น้ำผึ้งเหมือนกันหมดเลยนะคะ
เอาแล้วของของของ อันนี้กาแฟใส่นมของเราอันนี้ใส่นมนี่
ใส่น้ำผึ้ง
นี่นะ
ใช่ค่ะใส่น้ำผึ้ง
นั่นแหละนี่แหละได้ได้ได้น้ำผึ้ง
<laughs>
เก็บหมดยัง มันมีย้อนหลังนะ
ไอ้ตรงเนี้ย ที่มันเปิด ที่ที่มันเปิดใหม่เนี่ย มาจากเท็กซัส อาหารมันก็ใช้ได้อันนี้ อันนี้ผู้กินกันอย่างเงี้ย ลงไก่
ไอ้ที่ข้างๆตรงไทยนั่นน่ะ
ลงไก่ อะไรนะนี่ตรงนี้มันได้ไม่ดี
ย้ายมาห้องเนี้ย
เออสองห้อง หารกันไง หารกัน อาหารมันก็โอเค
อืม ขายอาหารด้วย
นี่อยู่ที่เราสั่งอาหารมันก็โอเคพูดถึงอาหาร ไอ้ดำมันก็เดินดีนี่หว่า
มันดี
无你我行了讲，行了讲啥？
เออ เออกระไดนี้ถอยแล้วถอยแล้วแม่งนู่นนี่หว่า
行了真来讲，
กินที
行了袂定，还有是。
เออ
这
เจอกุ้งเลย
อืม กูกะแล้วยังไง
对对。
ยังไงมันก็จิ้มเข้าไปแต้มนี้อยู่แล้ว ไม่จิ้มแม่งเสียเปรียบเยอะแยะ
对对。对对。
เวลานี้เสียเปรียบ
อืม
เสียเปรียบตั้งแต่ต้นแล้ว
ยังไม่เก่ง เออได้เปรียบแน่ต้นแล้ว
ได้เปรียบตั้งแต่ต้นเดินจะเสียเปรียบโอ้ยว่าก็เดินผิด
เนี่ย
ว่าจะกินเกลือก่อนนะ ตีลูกแล้วกินเกลือก่อนนั่น
มันต้องตีลูกแล้วกินเกลือก่อน
เออใช่
เออ
อยู่ที่สองยังมีลูกก็มากินเรือตัวนี้อีกตัว
เออ
人。
อืม
โบกุลนะโบกุลนะ
无军啊，无军。
嗯。行了后是，行行了无先啊，头家啊，
อ๋อจริง
先后啊，
อืม บอก
去算钱。
มันต้อง มันต้องถอนอีกขวด มันต้องถอนอีกขวดหนึ่ง ต้องถอนอีกขวดหนึ่ง
八
ถอยควรเป็นเรื่องนะ
八七十。
เอ๊ะทำไมทำไมลีลีนี่ซื้อกับไอ้ดีปัวซื้อเซเว่นแม่งคนละราคากันนะ รีเจนซี่อ่ะแบรนด์นะ
ไม่รู้เหมือนกันผมไม่ขายเลยแม่งเดี๋ยวแม่งขาดเดี๋ยวขาด
เออ ไม่ เออ
ไม่เอา
ไม่ เซเว่นเซเว่นมันมันสามสี่
อืม
สามสี่นะแต่ซื้อไอ้ไอ้เนี่ย ซื้อไอ้อีปัวอีปัวมันสามเก้านะ
สามเจ็ดสามแปด
เออสามเจ็ดสามแปดเนี่ยบางทีลูกน้องมันซื้อเออมึงซื้อซื้อมา นี่กูยังเหลือสองมันเนี่ยอีกครึ่งมันยังอยู่นี่เลย มันบอกเซเว่นพอดีเซเว่นมีเจ้าไหมสามสี่กูเออมึงซื้อให้กูสองขวด
บอกยังไงที่ซื้อที่ซื้อเจ็ดนะ ที่ซื้อเจ็ดด้วยด้วยเจ็ดที่ซื้อ เจ็ด
ไอ้นี่มันไอ้นั่นว่ะ
อืม
ไอ้ไอ้ไอ้อะไรมันชื่อไอ้ไอ้พุตตี้นี่ว่ะชมพูพุตตี้เพลงอะไรเพลงหวานนี่เพลงเก่าเลย
เฮ้ย
ไหนกัน สิบบอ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 ลองให้เจ็ดเสร็จเลย เออเขาเจ๊นี่หว่าไม่ต้องมีที่ไม่ไม่กลัวอยู่จ้าเขาเจ๊นี่หว่า ที่เจ๊ว่าว่าเจ๊ที่เจ๊ จะคุยหวยป้อเนี่ยปล่อย อ่ะคุยคุยคุย เอาของลูกยามาดินะ กูซื้อไปนี่
那个不可以不接他的。
我我
哦，对哦，那边有那嘛，哦有，有的鸡，哦那个鸡在那里。
ไปอาจารย์ เจ๊เลย คุยเจ๊
เข้าเข้ากัน
ไปเออ
กิน
อันนี้ไปเรื่องนึง
嗯。
กินกิน
我的手也黑的，我要记呀记呀记，我的手，手也黑啊。
กิน
这个这这个你不可以洗这个，
你看你那就唔知惊，
嗯，像这个他就吃这里，
唔敢切。
几度过去，
嗯，那是白白死，你吃不死？
不会把位置。
怎么不会白死？他来这里将军呐，
嗯。
啊啊。
赶紧寄过来，
อืมแต่แต่
他他就跑了啊，不会白死，他来来这里讲的，嗯。
เขาเสมอด้วย
啊，
หัวกี่ได้วะ
ตู้
แม่หัวกี่ได้วะ เอาไม่ไว้ เข้ากับนี่
嗯，出去。กูไงเลยไหมกูไงเลย行。
这个什么？没有什么。
这个你花毛嘞，
เลขอั้นมันออกยัง
赶快。
เลขอะไรเลย
หวยเนี่ย
是啊，影无？
วัวนะ
啊？
วัวนะ
你知我是啊影无？
อ่าใกล้เลิก
啊？
อ้วยก็คิว
ใกล้เลิก
啊？
ใกล้สิเลิก
วัวเลย
我是我做也咧做的，
อ่ะ
我做也咧做的，
เอาหัวสู่หัวไง
我
เดี๋ยวเดี๋ยวตาพัวอยู่หัวเลย
我就卖花真做，
อ๋อไม่ว่า
讲话还是只会播四百了吧？
เออ
เออ
อืม
我只是讲啊啦，是差门间，讲过来花白吼，花白青啊，懒多啊，嗯。
เออ หัว